ก็คือทีมไล่ล่าสองสี่ศูนย์สี่ครับมากันลืมไหมวันนี้ <laughs> นี่ครับรอกันจนเมื่อยแล้วฮะเลยครับวันนี้พบกับน้าเชจากเชี่ยว CheTrain ครับ วันนี้ครับน้าเชมาโลนกันอยู่ที่บางซื่อ
สวัสดีค่ะ
มารอขบวนสองสี่ศูนย์สี่กันนะ ยืนจนปวดท้องปวดไส้แล้วรถยังไม่มา
นี่ นี่อัดจริงปะเนี่ย อัดจริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอาเหรอ
อ่ะจริงครับลงจริงครับ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเจอในช่องแน่นอนแม่งกลัวอย่างเงี้ย
ฝากช่องเทรนคลิปด้วยนะคะ
ช่องอะไรนะฮะ
ช่องเทรนคลิปค่ะ
ช่องเทนคลิปนะฮะช่องนี้เป็นไปได้กด
ค่ะ
unsubscribe ไปนะฮะช่องนี้อย่าไปดูนะฮะ พอล้อเล่นฮะล้อเล่น
สวัสดีครับช่องเฉาเทนใช่ไหมครับ
ช่องเจ๋าเทนครับ
เฉาเทนของผมช่อง
ช่องโลนครับโลนคุณภาพ
เด็กชายบริสุทธิ์ครับฝากไว้ด้วยนะครับ
เด็กชายบริสุทธิ์ฮะเดี๋ยวมีช่องด้วยนี่ทีมงานรถไฟหมดเลยนะครับเนี่ยมารอถ่ายขบวน
อันนี้ก็มีหลายช่องนะคะ
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะฮะทำไมวันนี้เราต้องออกมาถ่ายกันเพราะว่ามันมีรถจักร henschel มาด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเห็นแต่แต่ตรงไซต์งานแล้วนี่เขาลากกลับที่สระบุรีแล้วเนาะ ที่ของอิตาเลียนไทยเขานะครับ เลยต้องออกมาทำคลิปสักหน่อยนะ นี่นะครับมาแล้วครับ ทีมงานตั้งป้อมรอแล้วครับ น้องเพียวน้องเพียวก็มาครับอ่า รถหายากครับ นำโดย จี เค นะครับ ดูว่า จี เค พ่วงอะไรมานะครับเดี๋ยวรู้กันครับ อ่าเมื่อกี้รอตรงนู้นครับนึกว่ารถจะมาตั้งขบวนในสถานีครับแต่ว่าจอดตรงนี้ครับเดินครับ รถจักร henschel อยู่ด้านหลังครับ เอากลับไปนะครับโปเต้
นี่หาดแดงค่ะ
อ๋อครับผม โอ้โหเสียดายครับจอดตรงนี้ไฟไม่สว่างเลยครับ อ่า